สวัสดีครับ เพื่อนๆคนไหนมีความรู้ช่วยบอกทีนะครับ ว่าใช่ผลมะดันป่าไหมนี่ครับ อันนี้ใบเขา ผมลองชิมดูแล้วครับใบก็เปรี้ยวนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ว่ามันดันนะ ใช่มะดันป่าไหมครับ เนี่ยยอดแบบนี้ยอดเปรี้ยว เนี่ยผลครับ กลิ่นเหมือนมะดันบ้านเลยคล้ายๆกันเลย แต่สุกแล้วอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆ ยางเหมือนกันเลยครับยางติดฟันเหมือนมะดันบ้านเลย เนี่ยครับลักษณะ